วันนี้เราจะเขียนโปรแกรมกันนะคะ โดยการใช้โปรแกรม Visual Studio ก็เริ่มเปิดฟังก์ชันด้วย include stdio dot h แล้วก็ include conio dot h ตามด้วย void main วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ปีกกา แล้วก็ int a เท่ากับห้า semicolon int y เท่ากับสอง semicolon int f วงเล็บ a เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d y เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d หาร n แล้วค่า a y วงเล็บ semicolon int f วงเล็บ สอง a ลบห้าเท่ากับ y คูณสอง วงเล็บปิด semicolon if วงเล็บวงเล็บสองคูณ a ลบห้าวงเล็บเท่ากับวงเล็บ y คูณสองวงเล็บวงเล็บ แล้วก็ปีกกาปีกกาเปิดนะคะ ถ้าค่าของสองตัวนี้เท่ากัน printf จะแสดงผลด้วย จะแสดงผลเป็น true แต่ถ้าค่าของสองตัวนี้ไม่เท่ากัน printf จะแสดงผลเป็น false นะคะ แล้วก็ตามด้วย case แล้วก็วงเล็บปีกกาปิด แล้วก็มารันกันดูนะคะแล้วผลก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ